วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายกาดก้องรัตนะ ผู้บัญชาการเรือนจำกลางสงขลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เข้าตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังที่เข้ารับการฝึกอบรม ในโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งมีผู้ต้องขังเรือนจำกลางสงขลาเข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อย คน โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ เป็นโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งกรมราชทัณฑ์น้อมนำมาใช้เป็นโครงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย ที่เป็นพื้นฐานในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับครอบครัวภายหลังพ้นโทษได้อย่างยั่งยืน